ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
ผยองกรรม เรื่องราวเป็นยังไงพี่หน่อย
ก็ ก็สวัสดีน้องเป้แล้วก็แอปเป็ด แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี รายการสามก๊อกทุกท่านนะคะ
ครับ
อ่า ก็ฟังเรื่องเล่ามาละ ทั้งเรื่องของคุณนิ้งแล้วก็ของคุณบัว
อืม
อืม ก็อันนี้ก็มันไม่จะไม่มีผีบูบะเนาะ มันก็ไม่มีผีหรอกเรื่องเนี้ยก็คิดซะว่าพี่เอาเรื่องแบบหนังชีวิตหนังละครชนิดหนึ่งชีวิตคนเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
คนคนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วก็ขอให้เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบเตือนสติ
อืม
อ่า เป็นเรื่องเตือนสติแล้วก็ในการใช้ชีวิต เรื่องนี้พี่จะขอเล่าแล้วก็เป็นบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่อยู่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วของเรื่องนี้
เออเออ ครับ
อ่า เรื่องนี้ก็เกิดในกรุงเทพเนี่ย แถวแถวบ้านที่บ้านของแม่พี่อยู่เนี่ย
ครับ อืม
อ่า น้องเป้ น้องเป้นี่ ในครอบน้องเป้นี่มีพี่น้องไหม
ครับ มีฮะ
อ่า แล้วเรื่องเนี้ย
อืม
พี่จะให้คือตัวละครหลักจะมียายเข็ม
อืม
แล้วก็ลูกสาว แล้วก็ไอ้น้องตั้ม
ครับ
ยายเข็มนี่แกก็อยู่ ก็แกฐานะแกเป็นคนที่แบบเอาง่ายๆอ่ะ รวย
อืม อืม
ไม่ใช่รวยธรรมดา โคตรรวยอ่ะ
อืม ครับ
อ่า แล้วแกก็จะมีห้องเช่าอยู่อ่ะ สี่ที่ แล้วบ้านที่แกอยู่อีกหลังหนึ่ง แต่การที่ว่า อ่า คือแกก็เหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ เช่าทรัพย์สิน อ่า เหมือนว่าเราเช่าที่ดินเนี่ยของทรัพย์สินส่วนพระองค์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า ก็แกก็มีบ้านเช่าเนาะ ถาม ถามว่าเหมือนแบบถ้าแกมีบ้านเช่าอ่ะ สี่ที่อย่างเงี้ย แล้วแกแบบพูดง่ายๆเหมือนเสือนอนกินเลยลูกหลานนี่คือแกมีแบบ
อืม
คือไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
ครับ
นั่งเก็บค่าเช่าอ่ะ เฉพาะสี่ สี่ห้องอ่ะ สี่ตึกเนี้ย ก็สบายไปทั้งชาติแล้วอ่ะ
อืมครับ
อ่า ยายเข็มนี่แกจะมีลูกสาวอีกคนนึง แล้วทีเนี้ย ลูกสาวแกก็ดันป่วย แล้วก็เป็นมะเร็งเสียชีวิต
อืม ครับ
และแกก็ได้ทิ้งแบบ
อืม ๆ
อ่า
ครับ
ฮัลโหล
ครับ ๆ
อ่าแต่ตั้มเนี่ยอุปนิสัยของเขาคือแบบว่า คือเป็นหลานคนเดียว
อา
อ่า แล้วก็เหมือนว่าเกิดมาบนกองเงินกองทองอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแม่เขาก็เป็นแบบมะเร็งเสียไปแล้วเขาก็อยู่กับยายเขาแล้วยายเขาก็แบบว่าทะนุถนอมตามใจทุกอย่างเพราะว่าคือเขาอะแบบเขาก็ไม่มีใครแล้วว่านอกจากหลานชายคนเดียวตามใจทุกอย่างแบบอยากอยู่แบบเหมือนอยู่แบบราชาเลยอะ
เออ
จนวันหนึ่ง อ่ายายเข็มเนี่ยแกก็เกิดอาการแบบล้มป่วยเป็นไปไหนมาไหนไม่ได้
ครับ
หลังจากนั้นหน้าที่การเก็บค่าเช่าก็คือเหมือนก็แบบว่ายายเข็มอะแกก็จะจ้างคนมันจะให้ไปเก็บค่าเช่ามาแล้วก็ให้ให้แกคือต้องเอามาให้แกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แกก็ยังแบบไม่ได้มอบไม่ยังไม่ได้ให้หลานแต่หลานนะก็ยังไม่ใช้เงินแบบคือที่ไปเที่ยวแบบไหนแบบว่าไปเที่ยวต่างประเทศเอาง่ายๆก็คือการไปบ่อน
อื้อฮือ
การพนัน
ครับ
อ่า
อืม
หลังจากว่าเริ่มแบบเริ่มแบบเข้าบ่อนละไปบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็ไม่ค่อยมาดูแลยายพอเงินหมดปุ๊บก็กลับมาเอา
อืม
มาแบบมาผ่านเอาอะมากลับการกลับมาเอาแต่ละทีเนี่ยมาเอาทีละเป็นล้านๆน่ะน้องเป้
โอ้ ครับ
อ่าแล้วแกก็ป่วยเริ่มแบบป่วยเป็นมะเร็งก็ต้องมาจ้างแบบอ่ายายทวดที่บ้านพี่นะให้แกไปเป็นเพื่อนเพราะว่าเรามาเฝ้าบางทีก็พาแกไปหาหมอหาอะไรอย่างเงี้ยเพราะแกไม่มีใครเลยหลานก็ไม่อยู่หลานก็มัวแต่แบบว่าเหมือนแบบไปเข้าบ่อนเข้าอะไร
อืม
ก็ไปทีก็กลับมาก็เสียเงินอ่ะพอได้เงินไปก็ไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เริ่มแบบหนักเข้าหนักเข้าเขาก็ไม่ได้มาสนใจยาย
เออ
จนวันหนึ่งยายเข็มแกได้เสียชีวิตลง
อืม
แล้วก็ทรัพย์สมบัติจะตกเป็นของใครถ้าไม่ใช่ของตั้ม
ครับ เออ
พอทั้งตระกูลก็คือยายเข็มแกไม่มีลูกหลานที่ไหนก็คือมีแต่ตั้มคนเดียว
ครับ
ตั้มก็เลยแบบว่าเอาละทีเนี้ยแกก็กลับมามีคือแบบว่ายายก็ทิ้งสมบัติไปให้ในห้อง
อืม
ตึกเช่าตั้งสี่ตึกแถมบ้านอีกหลังใหญ่ทีเนี้ย
อืม
มีเงินก็พยองแล้วตอนนั้นอะช่วงก่อนที่ยายเข็มจะเสียคือ ตั้มเนี่ยเขาก็มีเมียนะแต่ว่าไม่มีลูก
อืม ครับ
เมียเมียคนเนี้ยคือแบบเป็นคนดีแบบนิสัยดีเรียบร้อยจนวันหนึ่งที่แบบว่าพอยายเข็มเสียปุ๊บอะคนที่เป็นแม่ฝ่ายผู้หญิงอะก็เลยมาเอาเมียของตั้มอะกลับไปอยู่ที่บ้านคือแบบว่าให้เลิกกันเพราะว่ารู้นิสัยว่าตั้มเป็นคนนิสัยแบบไหนเหล้ายาปลาปิ้งเอาทุกอย่างโปไพ่ไฮโลมีทุกอย่างถึงขั้นแบบว่าเอาคล้ายๆเอาตู้ม้ามาไว้ที่บ้านเลยอะ
ครับ โอ้โฮ
อ่าแล้วก็มีมีทั้งเหล้ายาคือทุกอย่างเล่นคือมามาเล่นที่บ้านน่ะบ้านบ้านที่ของยายเข็มอา
โอ้ เหมือน เหมือนกับเปิดบ่อนเลยอะ ประมาณนั้น
ใช่
เออ
แต่น้องเป้คิดว่าคนเราอะจากที่แบบว่าถ้าแบบมีเงินก้อนอยู่แล้วอะมีทุนทุนชีวิตที่ดีอยู่แล้วอะเราไม่รู้จักใช้อะมันก็หมด
อืม ครับ ถูกต้องครับ
ในระยะเวลาไม่ถึงห้าปีอะ
อืม
ในในบัญชีอะที่ยายเข็มแกมีอะเฉพาะเงินสดน่ะสามสิบล้านน่ะ
อื้อฮือ
ละลายเป็นภายในพริบตาเดียว
ครับ
และตอนเนี้ยบ้านเช่าอะทั้งสี่หลังสี่ตึกเนี่ย
เออ
ที่มีผู้คนอยู่
ครับ
เริ่มทยอยตัดไฟเพราะเขาไม่ยอมไปจ่าย
อ้าว โอ้
แล้วลูกบ้านที่เขาเช่าอยู่อ่ะ
ครับ
เขาก็เริ่มแบบเหมือนแบบว่าเขาก็ต้องย้ายออก
ใช่ เดือดร้อนไง
เดือดร้อนใช่
ครับเออ
แล้วทีเนี้ยตั้มเขาก็เลยแบบว่ามีคดีเพราะหนึ่งเรื่องยาเสพติด
โอ้ ครบเลย
สองใช่ทั้งเปิดตู้ม้าแล้วก็โดนจับบ้าง
อื ม ครับ
ก็หนีระหกระเหินบ้างน้ำไฟไม่จ่ายแล้วบ้านเช่าอ่ะสี่หลังอ่ะ
ครับ
สี่สี่ตึกเนี่ยคนก็ทยอยออกกันไม่หมด
ครับ เออ
แล้วทีเนี้ยที่ที่อยู่ก็คือทรัพย์สินส่วนพระองค์
เออ
และตอนเนี้ยทางหน่วยงานเข้ามาเขาก็มาเริ่มแบบว่าจะให้เหมือนว่าเหมือนว่าจะมาคุยเรื่องชำระหนี้เพราะมันเป็นเงินที่จำนวนเยอะมากเขาไม่ได้
โอ้ ครับ ไม่ได้จ่ายเลย
คือเขาไม่ได้ไปจ่ายอ่าพอการไม่จ่ายมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเริ่มขายทอดตลาด
อืม อืม กลายเป็นหนี้สินแล้ว
ใช่และตอนเนี้ยตั้มไม่ได้อยู่แถวนี้
อ้าว
และก็ตอนเนี้ยก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
อืม ครับ
และบ้านเช่าสี่หลัง
สี่ตึก
รวมสี่ตึกเนี้ยแล้วก็พร้อมกับบ้านที่ต้อมอยู่
เออ
คือมันไม่มีน้ำไฟแล้วก็เป็นบ้านร้าง
โอ้
อ่า แต่ก็ช่วงนี้ก็คือแบบว่าตั้งแต่ที่แบบไม่มีน้ำไฟใช้อ่ะ
ครับ
พักหลังมาคนละแวกนั้นอ่ะ ที่พี่รู้จักเขามาเป็นลูกค้าที่ร้านเนี่ยเขาก็เหมือนแบบว่า
เออ
เคยเหมือนได้ยินเสียงคนแก่นั่งร้องไห้
อื
ในบ้านของตั้ม
ม
เสียงคล้ายๆยายเข็ม
โอ้โฮ ไม่ต้องบอกเลยว่าใคร
ใช่แกร้องไห้
เออ ครับ
แล้วทีเนี้ย คือเหมือนแบบว่า ประมาณสักตีสองตีสามนะแถวเนี้ยถามว่ามันมืดไหมมันก็เริ่มมืดคือคือคนเขาก็เริ่มหลับนอนแล้วใช่ไหม
อืม ครับ
อ่าแล้วทีเนี้ยคนละแวกนั้นอะบางทีอะที่เขาอะทำงานเป็นแบบรปภ เฝ้าแถวตามโรงแรมกับคอนโดอย่างเงี้ยเขาก็เดินผ่าน
เออ
เขาบอกว่าเอ้า บ้านหลังเนี้ยโดนตัดไฟโดนยกหม้อแปลงไปเรียบร้อยแล้วน้ำไฟไม่มี มันทำไมเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน
ครับ
การไฟบ้านอ่ะมันคล้ายๆเป็นแบบไฟเหลืองอะเหลืองแบบ <tsk> เหมือนไฟโบราณอะ
เออ ไฟแรงเทียน อย่างงั้นเหรอ?
ใช่ไฟเหมือนไฟไฟเรืองเทียนอะแล้วเหมือนคนนั่งอยู่ตรงแบบ
เออ ๆ
นั่งอยู่ตรง ม้าม้าโยกอะเหมือนคนแบบ
เออ ๆ
อ่านั่นแหละเป็นคนแก่แล้วเหมือนแกนั่งได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นอย่างนั้นอะ
โอ้โฮ ครับ
แล้วก็จะ เพิ่งจะดัง มากตอนเมื่อวันพระที่ผ่านมา
เฮ้ย เดี๋ยว คือ คือเรื่องนี้เพิ่งผ่านมากี่วันนะพี่หน่อย
ตอนวันพระใหญ่ก่อนเข้าพรรษา
อ๋อ ไม่กี่วันนี่เอง
ใช่เพราะว่า
ครับ
ตอนนั้นนะก็คือเหมือนคนเขาไปทำบุญทำอะไรกันเนาะ
เมื่อวันอาทิตย์
อ่า
เมื่อวันอาทิตย์ วันจันทร์ที่ผ่านมา
วัน วันเสาร์วันเสาร์
เออ เสาร์อาทิตย์เนี่ยครับ
ใช่วันเสาร์ที่ผ่านมานี้
เออ ๆ
อ่าแล้วทีเนี้ยก็คือ พอดี มันมีอ่าป้าคนหนึ่งแกขายกับข้าวแล้ว อ่าสามีแกเป็นรปภเฝ้าคอนโดแถวๆนั้นแหละ
อืม
แต่ทีเนี้ยสามีแกช่วงประมาณตีสองแกเข้ามาเอากับข้าวเพื่อจะไปกิน
ครับ
พอแกเข้ากะดึก แล้วก็บ้านบ้านเขาอะจะอยู่เยื้องๆกันอะกับบ้านของยายเข็ม
อืม
แล้วช่วงนั้นก็เป็นพระใหญ่ก็คนถามว่าบางคนเขาก็ไม่อยู่เพราะบางคนเขาก็ปิดยาวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าแล้วละแวกบ้านแกก็จะเงียบ แกเข้ามามาเอากับข้าว พอช่วงแกพอแกปั่นจักรยานมาคนอายุประมาณหกสิบกว่ากับเจ็ดสิบเนาะคนแก่แกปั่นจักรยานมาพอช่วงแกผ่าน
ครับ
กำลังผ่านที่บ้านยายเข็มพอดีแกก็เห็น
อืม
เห็นแกแกแกก็เข้าใจว่าไอ้ตั้มมันอยู่ในข้างในในบ้าน
เออ
สงสัยกำลังเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ครับ
พอมองดูดีอะเหมือนเหมือนเหมือนผู้หญิงเงี้ยยายแก่โยกแกก็ยืนแบบยืนจ้องจ้องแบบ
อืม
แกก็คิดว่าแกตาฝาดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
เออ
อ่า แกก็มองเข้าไปในรั้วบ้านแก พอมองดีๆปุ๊บแกขนลุกซู่เลยอะได้ยินเสียงสะอื้นนะ
เออ ครับ
<chuckles> แบบ
อืม
พอแกได้ยินเท่านั้นแหละแกปั่นจักรยานอะแบบอย่างไวเลยอะไปถึงคอนโด้
โอ
เช้ามาแกก็ถึงไปได้ไปวัดแกก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้เมียแกฟังแล้วเมียแกก็มาเล่าพวกพี่ฟัง
ครับ เออ
อ่าเรื่องก็จะประมาณเนี้ยน้องเป้
โอ๊ย <chuckles> เมื่อกี้พี่หน่อยร้องไห้เหมือนร้องจริงเลยอะ <chuckles> เออ
นี่เขามาเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวก่อนนะคือเรื่องเนี้ยนะ ที่จริงแล้วอะนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย คนที่เป็นหลานอะนะ
ใช
ไม่ต้องทำอะไรเลย
่
เงิน ไอ้เงิน
คือเป็นเสือนอนกินเลยอ่ะ
ไอ้เงินที่อยู่ในธนาคาร
คือ
ที่อยู่ในบัญชีนะ ตัดไปเลยไม่ต้องใช้เลยก็ได้
ใช
เอาเงินแค่จากคนที่เข้ามา
่ การเช่า
มาเช่าอยู่เนี่ย เพราะว่าการเช่าตึกบางทีเขาก็รวมถึงค่าน้ำค่าไฟเนี่ย อันนี้ก็ ก็ได้ ได้กำไรอยู่แล้วอะ
ใช
รวมถึง ร่วมถึงค่าเช่าอีกนะ
ใช
เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ
่
เพราะว่าเดินทางผิด แล้วก็ติดการพนันนะครับ
ใช่แล้วก็คือ
เออแล้ว เออ พี่หน่อยแล้ว แล้วแฟนเขาที่ว่าเป็นคนนิสัยดี ๆ อะ เขา เขายังไงอะพี่?
คือแม่แม่ฝ่ายหญิงอ่ะคือเขารู้ว่าลูกเขยเขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็แถมยายมาเสียอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าไม่ให้อยู่เพราะเขากลัวลูกสาวเขาจะเสียไปด้วยอะไรเงี้ย
เออ ครับ อื มครับ
ความคนของเป็นคนเป็นแม่เนาะ
เออ ครับ เขาน่าจะรู้อะนะ
อ่า
แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าตั้มอยู่ที่ไหนใช่ไหม?
ใช่ ก็บางคนเขาก็ว่าเห็นอยู่ละแวกนี้เขาก็เคยมายืมเงินอ่าพวกพี่
อื้อฮือกลายเป็น
อ่า แล้วทีเนี้ยก็กว่าจะได้คืนก็นานเพราะว่าเขาเหมือนเขาแบบไปปั่นสล็อตปั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ โอ้ เนี่ย ยังไม่ เขาเรียกว่ายัง ยัง ยังคิดไม่ได้
คิดไม่ได้ใช่
เออยังคิดไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ ยังไม่หมดกรรมของเขาอะนะ แล้วคนที่เสียใจที่สุดแม้กระทั่งตายไปแล้ว ก็คือยายของเขานั่นเองเนี่ยครับ
ใช่ขนาด
อืม
ยายแกอะเสียไปแล้วสิบกว่าปีเลยนะน้องเป้
โอ้โฮ นี่คือช้ำเลยนะ
ครึ่ง ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าตอนที่แกเสียไปอะแกเหมือนห่วงแกบอกว่าแกเหมือนยายทวดที่ที่อยู่ด้วยกันทุกวันเนี้ย
เออ
แกมาเล่าให้ฟังบอกว่ายายเข็มอะแกห่วงบอกว่าห่วงหลาน
ครับ
แล้วเขาก็ห่วงทุกอย่างเพราะว่าเขาสร้าง
อืมที่ก็สร้างขึ้นมา
ที่เขาสร้างขึ้นมากับผัวแก
ใช่ ถูกต้อง
แล้วทีเนี้ยแกก็มีแค่ลูกสาวคนเดียวแล้วแกก็ไม่มีลูกหลานลูกสาวก็ดันเป็นมะเร็งเสียก่อนแม่อะไรอย่างเงี้ย
อื้อฮือ เนี่ยนะครับ
มันก็เลยคนสืบทอดก็คือตั้ม
กลายเป็น
เขาก็หวังแบบอนาคตก็คิดว่าตั้มเขาคงจะคิดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่กลับสรุปแล้วคือมันไม่เหลืออะไรเลย
ครับ อืม จริง ๆ เรื่องนี้อะนะ ผมเปรียบเทียบให้ ใจของ เขาเลยนะ ก็นั่นก็คือไฟไหม้เสียยังดีกว่า
ใช่
จริงนะ เขาจะได้รู้ว่ามันคืออุบัติเหตุ หรือเกิดอะไรแบบเนี้ย มันยังเหลือที่ มันยังเหลือตึก มันยังเหลือบางอย่างที่ร่องรอยเอาไว้
เนื้อที่ แต่ใช่
ใช่ แต่เขาต้องเสียใจ แล้วก็ต้องมานั่งร้องไห้อยู่ทุกวันเนี้ย แม้กระทั่งเป็นดวงวิญญาณแล้ว
อืม
นั่นก็คือหลานแท้ ๆ ของเขาเนี่ยเป็นคนเผาผลาญทั้งหมดเลย
ใช่
เพียงภายในเวลาแค่ ห้า ปีกับเงิน สามสิบล้าน หรือมากกว่านั้นด้วย เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยก็เอาไปเยอะด้วย
ใช่ ใช่ เขาก็กลับมาที อย่างเงี้ย คือเหมือนเขาไป อ่า ไปก็แถวละแวกเพื่อนบ้านเนาะการไปเล่นเข้าบ่อนคาสิโน
อือ ๆ ๆ ครับเออ ๆ ๆ
กลับมาที
นี่แหละครับการพนัน
อย่างต่ำก็ ห้าแสน สูงสุดบางทีก็เป็นล้าน
ครับ
แล้วยายแกความว่าแกก็รักหลาน แกก็แบบ เอ่อ หลานบอกอยากได้อะไร
อืม
คือแกก็ถวายให้
ครับ
ทองอะ สิบ บาท ยี่สิบ บาท อยากใส่ ซื้อให้ใส่ กลับมาก็ไม่เหลืออะไร มีแต่ตัวกลับมา
ครับ
รถยนต์มีกี่คันก็ผลาญก็หมด
ไปหมดครับไปหมดครับ
ใช่
ครับ
นี่แหละพี่ถึงบอกว่า อยากให้เรื่องเนี้ยเป็นแบบ เป็นเตือนสติใคร
อุทาหรณ์
หลาย ๆ คนใช่
ครับอืมๆ
เพราะว่า
มีเงินอย่าผยอง
คนเราอะไฟ ไฟไหม้อะ สิบ ครั้งไม่เท่ากับการพนันครั้งเดียว
อืม ครับ เออ ถูกต้องเลยนะครับ เออนะ
อืม
ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
ใช่
อ้าว โอ้โฮ เรื่องนี้ไม่มีผี มีผีนี่ มี มีผีแค่เป็นดวงวิญญาณของ
ใช่ ของยายเข็มแกมา
ของ ยายเข็มที่ต้อง
แล้วแกก็มาช่วงแบบ
ไม่รู้
เพราะว่า
เออ ๆ
ช่วงเดือนที่แล้วอะ กรมทรัพย์สินเขาเข้ามา แล้วเขาก็เข้ามาเช็ก
อืม
เพราะว่ามันจะมีแบบเหมือนเราเช่าอะ
จะยึด
ใช่เขาก็คือแบบว่าต้องมาคุยว่า
อืม
เอ่อ จะประนีประนอมกันยังไง อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ๆ
แต่จะตั้มก็คือติดต่อไม่ได้อะไรไม่ได้ก็เหมือนว่าตอนเนี้ยมันจะทอดตลาดแล้ว
อืมแกห่วง โอ๊ย นะครับ อ้าว
อืม
ก็ถือว่า
ก็เลย แกก็คงแบบว่า เพราะว่าแกก่อนที่แกจะเสีย
เสียใจอะ
แกบอกว่าห่วงหลาน ห
อื่ม
วงบ้าน
ๆ
ห่วงที่ที่แกทำมา อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เนี่ยขนาดตายไปแล้วยัง ยังไม่หมดห่วงนะครับ
ยังมีห่วงใช่
เออนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นเวรกรรมที่แก จากชาติที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้อะนะ
ได้
แล้วที่มีหลานแบบนี้อะเนาะ
ใช่ ใช่
เออ อ้าว อ้าว ฟัง ฟังเรื่องนี้แล้วก็ให้แง่คิดกับการที่ว่ามีเงินอย่าผยองนะครับ มีเงินก็ ทำให้มัน
ใช่ เพราะว่าเขาแบบ เหมือนที่บอกว่า
อืม
ผยองกรรม เพราะว่าเจ๊ตั้มนี่คือเขาแบบ เหมือนแบบว่าอะไรอะ โอ้ คนนู้นคนนี้แบบ อะไรอะ ใครทักแบบหยิ่ง อะไรอย่างเงี้ย
ครับเออ มีเงินไง
อ่า คนที่แบบว่าไม่มีตังค์ก็ ก็จะไม่ค่อยอยากคุยด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ครับเออๆอา
อืมเวลาเก็บเงินลูกบ้าน อย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะแบบเหมือนให้ลูกน้องไปเก็บมา อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
เราต้องจ่ายก่อนล่วงหน้าเท่านู้นเท่านี้ขนาดลูกเขาเป็นเนี่ยผู้เช่าอ่ะก่อนตั้งแต่สมัยก่อนที่ตั้มจะมาทำอีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ยังไปเก็บกับเขาสองสามเดือนอะไรเงี้ยก็เริ่มคนที่แบบเช่าอยู่เขาก็เริ่มทยอยออกบ้างอะไรบ้าง
อืม ๆ
จนที่อยู่ไม่ได้ก็คือโดนตัดน้ำตัดไฟเขาก็ต้องย้ายออกหมดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อืม
อา นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ ผยองกรรมนะพี่หน่อยนะ
ใช่
ขอบคุณมากพี่ที่เอาเรื่องนี้ มาเล่า เอ่อ มาเล่าให้พวกเราฟังนะ
จ้า
ถือว่าเตือนสติได้เป็นอย่างดีพี่
จ้าพี่ก็
นะครับ
เดี๋ยวรอบหน้าโอกาสหน้าพี่จะมาเล่าเรื่องค่ะเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนอ่ะน้องเป้
โอ้ ครับ
เคยดูหนังที่ดังที่สุดไหมหนังผีอ่ะ
เรื่อง
โปรแกรมหน้า
โอ้โฮ โปรแกรมหน้า คือเรื่องนี้ต้องบอกก่อน ว่า อืม เคยเป็นข่าวต้องเอาป้ายออกเลยนะ เออ มีการโฆษณาบนป้ายรถเมล์
ใช่
อะไรแบบเนี้ย ถึงน่ากลัวมาก เรื่องนี้น่ากลัวมาก ทำไมมันเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ยังไงพี่?
อ่าไม่พี่ก็ทำมันเหมือนแบบหนังแล้วแบบว่าคือสมัยนั้นอะมันเหมือนมีคนเริ่มฮิตกันไงคือแบบต้องดูอะแล้วมันไม่มีการจองผ่านออนไลน์เหมือนสมัยนี้
อา อาถูกต้องครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังเขานะ
สมัยก่อน
แต่เพียงแค่ว่ามีส่วนร่วมเข้ามาเกี่ยวกับเรื่อง ในช่วงนั้นพอดีอ๋อ
อยากไปดู
อยากไปดูแค่นั้นเอง <chuckles> อ้าว
ใช่ ใช่ แต่ก็ดันได้รอบมิดไนท์
มันต้องอย่างงั้นอยู่แล้วพี่
ใช
เออ มันต้องดูหนังรอบ
่
รอบดึกอยู่แล้ว หนังเรื่องแบบเนี้ยเขาจะ
ไม่พี่อยากไปดูก่อนใช่พี่อยากจะไปดูก่อนแต่มันไม่ว่าง
ฉายรอบแรก น่ากลัวมาก มันก็เลยอืม
คือเหมือนเต็มอ่ะ
มันก็เลยมีเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นมา
ใช่
อา
เดี๋ยวโอกาสหน้าพี่จะมาเล่าให้ฟัง
รอ รอครับ พี่หน่อยว่างเมื่อไหร่ก็ทักมานะ
ได้จ้า
ขอบคุณมาก แล้วก็ก่อนวางสายยังไงก็ขอให้คุณแม่
ใช่อ่าเดี๋ยว
อืม
พี่ฝากไว้นะ
อา
สำหรับใครที่อ่าที่จะเล่าเรื่องของแม่พี่อ่ะเดี๋ยวเป็นโอกาสหน้าเดี๋ยวพี่จะมาเล่าเรื่องกรรมที่แม่พี่ทำแล้วก็เป็นผลพ่วงที่พี่เคย
อาๆ อืม โอ้ ได้ผลเนาะ
เหมือนแบบว่า
ครับ
เคยทำคุณไสยเพื่อจะเอาแม่กลับคืนมา
อืม มันอืม
และ
ๆ
มันมีรู้จักถ้าใครติดตามหรือฟังในพวกแบบรายการผีก็จะรู้จักมาดามพลอยถ้าคนใน
อืม
stream รู้จักมาดามพลอยเนี่ยคือพี่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่ก็เคยฟังเรื่องของเขาจนวันหนึ่ง จู่ๆมีเหตุที่พี่กับมาดามพลอยได้โทรหากัน
อืม
แล้วเขาก็ทักมา พอทักมาพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าแม่พี่ทำอะไรมา และเขาก็ไม่รู้หรอกว่าพวกพี่ทำอะไรมา
ครับ
แต่เขาทักถูกเป๊ะ
อืม อืม
ทุกอย่าง
ครับ
มันจึงเป็นผลที่แม่พี่ไม่ค่อยสบาย
อ๋อ ครับ อา
เดี๋ยวรอบหน้าพี่จะเดี๋ยวพี่เรียบเรียงตรงนี้
ได้
เดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังอีกที
ได้ ได้ครับพี่หน่อย อ่ายังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะพี่นะ
จ้า จ้า เช่นกันค่ะขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิต
ครับ ครับ
เพราะว่าคนไหนที่มีงานทำ มีทรัพย์อยู่ในมือก็ขอให้ดูแลให้ดี คิดว่าเอาเรื่องนี้มาพยายามเตือนสติตัวเอง แล้วก็พยายามทำ
อืม
ทำอะไรแบบ คิดจะทำอะไรให้มีสติก่อนที่จะทำ
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่แบบระมัดระวัง
อืม
จ้ะ น้องเป้
ครับ ขอบคุณมากครับพี่หน่อย
จ้ะ จ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ